1 2 3 สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ kayna นะครับ วันนี้ kayna อยากจะมาขอบคุณทุกๆคนที่เป็นผู้ติดตามแล้วก็สมาชิกที่อยู่ในช่องของ kayna มากเลยนะครับ ในวันนี้ก็คือ kayna มียอดผู้ติดตามอยู่ที่ 2,075 คนแล้ววันนี้ แล้วก็แบบ ตอนนี้ kayna ก็ได้เป็น VTuber มาแล้ว 1 ปี หลังจากที่ kayna แบบได้เดบิวต์มานะครับ kayna เดบิวต์ตั้งแต่วันที่ 23 เดือนตุลาปี 2021 ก็คือปีที่แล้ว ปีนี้เป็นปี 2022 แล้ว ก็อยู่มาครบ 1 ปีแล้ว ยังไงก็แบบขอบคุณทุกๆคนมาก ความรู้สึกเคก็คือแบบว่า kayna แบบดีใจมากจริง คือส่วนตัว kayna จะบอกกับทุกๆคนเสมอว่า kayna ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาอยู่ในจุดๆนี้ได้ เพราะว่าแบบตลอดเวลาที่แบบ kayna ได้เป็น VTuber มา kayna จะเจอแต่ปัญหามาตลอดเลย ปัญหาตั้งแต่เริ่มเลยก็คือวันเดบิวต์ถ้าทุกๆคนได้ติดตาม kayna ใช่ไหมโมเดล kayna ก็คือแบบยังขยับได้แต่หัวแต่หางเลย แต่ปัจจุบันเนี่ย kayna ก็พยายามแก้ปัญหานู่นนี่นั่น จนปัจจุบันก็แบบมีโอกาสได้แบบขยับโมเดลหรือแบบโชว์นู่นโชว์นี่โชว์นั่นอะไรให้ทุกคนเห็นได้หมดเลย ยังแล้วก็แบบตอนนั้นน่ะ ช่วงที่แบบเจอปัญหาในวันเดบิวต์อ่ะ ส่วนตัวเครู้สึกว่าตอนนั้นเคยังดูแบบดูเหมือนคนดีมากเลยอะปัจจุบันนี่คือแบบว่าเราก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ว่าแบบ kayna เป็นคนยังไงนะ ประสบการณ์มาสอนคนอ่ะ คือเหมือนแบบว่า feel ก็คือแบบวันนั้นอ่ะดูเหมือนเด็กใช่ไหมแต่พอแบบมาอยู่เหมือนตอนเนี้ย มันเริ่มดูเหมือน คนผ่านประสบผ่านโลกมาเยอะมีประสบการณ์อะไรประมาณเนี้ยยังไงก็แบบในช่วง1 ปีที่ผ่านมานี้คือแบบ kayna กล้าบอกเลยว่า kayna แบบทั้งเหนื่อยสนุก แล้วก็มีช่วงเวลาที่แบบว่าได้พบปะหรือแบบพูดคุยกับทุกๆคนเป็นครั้งแรก แล้วก็แบบมีช่วงเวลาที่แบบว่าได้เล่นเกมด้วยกันด้วย มีช่วงเวลาที่แบบอยู่ด้วยกันใน stream ของ kayna มีช่วงเวลาที่แบบเคร้องไห้ เคเสียใจ หรือช่วงเวลาที่แบบเหงาอยู่ แล้วก็มีแบบช่วงความรู้สึกที่แบบไม่มีใครหรืออะไรประมาณเนี้ย ทุกๆคนแล้วก็สมาชิกเนี่ยก็จะแบบมาติดตาม kayna เสมอคอยอยู่กับ kayna ในวันที่เคแบบ มีปัญหา อยู่ในวันที่แบบ kayna สามารถผ่านช่วงเวลาร้ายๆตรงนั้นไปได้ แล้วก็แบบแวะเวียนมาหาเคเสมอถึงใน stream kayna ทุกๆคนบางคนอาจจะไม่ได้มาอยู่ใน stream พร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่ว่าพอเห็นทุกๆคนว่างแล้วมาหา kayna ตลอด kayna ก็ขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับ จากใจจริงเลยจาก kayna ที่แบบอยู่ด้วยกันมานะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ทราบหรือแบบยังไม่ได้ติดตาม stream ล่าสุดของ kayna นะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 30 เดือนตุลาปี 2022 ก็คือปีนี้ kayna ได้แจ้งให้กับทุกๆคนไว้ว่า kayna จะพัก stream แบบไม่มีกำหนดเลยนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมถึงพักไลฟ์ทำไมถึงไม่มา stream แล้วหรืออะไรประมาณนี้ ก็คือสาเหตุเป็นเพราะว่าช่วงนี้ kayna ได้ทำการเปิดเทอมแล้วนะครับ ซึ่งเปิดเทอมปีนี้ของ kayna จะเป็นเกี่ยวกับช่วงฝึกงานอะไรประมาณนี้ ก็คือต้องไปทำก็คือเหมือนต้องไปทำงานอะไรประมาณนั้นแล้ว ฝึกงานปีนี้ kayna ต้องทำงาน 6 วันหยุดแค่วันเดียวก็คือทำงานตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์อะหยุดแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตข้างหน้า kayna จะ re-debut ทุกคนก็คือ kayna จะกลับมาอีกครั้งอะไรประมาณนั้นก็แล้วแบบว่าช่วงนี้เวลาที่แบบ kayna จะมา stream หรือแบบเวลาว่างจริงๆของ kayna เลยอ่ะมันมีน้อยมากมันไม่พออะไรประมาณนั้น kayna เลยตัดสินใจกับตัวเองแล้วก็แบบคิดคิดคิดหลายวันมากจนในที่สุดอะเคก็แบบมาทำคลิปนี้เพื่อที่จะมาบอกทุกๆคนว่า kayna จะพักไลฟ์ยาวเลยแบบไม่มีกำหนดสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าพักไลฟ์แบบไม่มีกำหนดเนี่ยมันคือยังไงการพักไลฟ์คืออะไรก็คือ kayna จะไม่ได้มา stream ไม่ได้มาเจอทุกคนเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงก็แบบขอโทษทุกๆคนด้วยสำหรับใครที่แบบกำลังรอติดตาม stream kayna อยู่นะตอนนี้นะครับ เพราะว่า เวลาเคอ่ะมันน้อยมากแล้วส่วนตัว kayna กำลังจะ re-debut ใช่ไหมเคให้ทุกๆคนเข้าใจคือเคต้องการเวลาที่ว่าจะไปเตรียมตัวไปนั่ง เตรียมนู่นเตรียมนี่ฝึกนู่นฝึกนี่ฝึกนั่นอะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยแบบ มันไม่พอจริงๆที่จะแบบมาเจอทุกๆคน kayna เลยแบบอยากจะพักไลฟ์แล้วเราค่อยมาเจอกันอีกทีวันที่ kayna ได้ re-debut นะครับสำหรับใครที่ไม่ทราบว่าจะติดตาม kayna ได้ยังไงนะครับหลังจากนี้ก็คือ กดติดตามช่อง YouTube เอาไว้ใช่ไหมทุกๆคนรอดูที่แถบชุมชนได้นะครับสำหรับช่องทาง YouTube นะส่วนช่องทางอื่นๆก็จะมีพวก Twitter กับ Facebook ครับผมยังไงก็สำหรับใครที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอาจจะไม่ได้เจอ kayna เลยยังไงก็ หาก โอกาสมีจริงวันไหนที่ kayna ได้ re-debut ขึ้นมาวันไหนที่ kayna ได้บอกทุกๆคนว่า kayna จะกลับมาก็ไว้เจอกันวันนั้นนะครับขอบคุณจริงๆสำหรับ1ปีที่ผ่านมานี้ kayna บอกเลยว่า kayna จะยังไม่ไปไหน kayna แค่หายไปสักพักใหญ่ๆเลยแค่นั้นสักวัน kayna จะกลับมาหาทุกคนแน่นอนครับบ๊ายบาย